ญาติโยมทั้งหลายจงพยายามอย่าได้ประมาทนะอย่าได้ประมาท อะไรอะไรที่ทำได้วันนี้จงทำเถิด อย่ารอวันพรุ่งนี้ทั้งหน้าที่การงานและความดีทั้งหลาย ซึ่งประกอบคู่กันไป ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น คือการรู้จักทำหน้าที่ของตนให้ถูกต้อง ไม่ได้แยกตนเองจากหน้าที่การงานไม่ใช่ว่าต้องหลบลี้หนีงานหรือหลบจากหน้าที่หรือต้องหนีผู้หนีคนหนีเหตุการณ์ต่างๆ ท่านผู้รู้ได้กล่าวว่า คนมีปัญญานั้นไม่ต้องหนีปรากฏการณ์ แต่พยายามรู้ทันและหนีจิตปรุงแต่งส่วนคนโง่ได้แต่หนีปรากฏการณ์แต่ไม่ยอมหลีกหนีจิตปรุงแต่ง คำพูดนี้คมลึกมากทีเดียว คมลึกมาก เป็นอาจารย์ที่ลึกซึ้งจึงได้กล่าวคำนี้ออกมาได้ นะ และรู้ทันสิ่งต่างๆทั้งปวงเป็นสภาวธรรมที่ปรากฏขึ้น